สวัสดีครับ ผมตี้นะครับจากช่อง Slam รีวิวครับผม และวันนี้ฮะผมก็พาทุกคนมาอยู่ที่พารากอนนะฮะ อยู่กันที่งาน Wonder Fest นะ อ่า เดี๋ยวเราไม่รอช้าครับ เราไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่าว่ามีบูธอะไรมาบ้างนะ
ไปครับเดี๋ยวพาเข้างาน อ่ะตอนนี้มีไมค์มาแล้วนะฮะตอนเช้าไลฟ์สดนะ ตอนนั้นลืมเอาไมค์มาเดี๋ยวนี้พาเข้าไปดูในงานครับตอนนี้เป็นช่วงเวลากี่โมงนะ สี่โมงเย็นนะเออมาเดี๋ยวไปดูในงานครับ เปิดเหมือนตอนเช้าเลยนี่ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่ามาดูก่อน ก็อดซิลล่า นี่ไทยผมว่าไทยเนี่ยสวยจริงๆคือก็อดซิลล่าต้องไทยนี้นะว่าสวยมาก เออ เฮ้ยมีแสงด้วยอ่ะ เพิ่งเห็นนะเนี่ยสงสัยเขาเพิ่งติดนะตอนเช้ามาดูผมผมยังไม่เห็นนะ ไคจูเต็มตู้ เขาเรียกว่าไงนะ แนวแบบ art toy แล้วไหม มันจะทรงแบบแนวแบบงาน art แล้วนะ เฮ้ยนี้สวยอันนี้สวย มังกรคิงคิงโดล่านะ ชินก็อดซิลล่าชินก็อดซิลล่า นี่นี่น่ารักตอนเช้าที่ผมมานี่โหคนแย่งกันเต็มเลยนะ ดู มีคอใหม่ สวยมาก วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครจะมารีบมานะ อีกไม่กี่ชั่วโมงปิดแล้วนะ นี่นี่เป็นงาน art toy นะ มันจะอารมณ์เหมือนแบบก็อดซิลล่านะ นี่มีมีแบบนางกวักด้วยมาดูนางกวัก อ่ะ ตอนนี้เราจะมาอยู่กันที่บูธ ที หก นะครับ หกเจ็ดนะ นี่ โห งาน art toy ทั้งนั้นเลยนะครับผม ใครชอบแนวแบบ art toy นี่ผมบอกเลยงานนี้แบบไม่ควรพลาดนะจริงๆควรแบบมาเดินดูนะจะมีแบบศิลปินระดับแบบประเทศมารวมตัวกันอยู่ที่นี่เลยนะ ดูดิ งานสวยมาก นี่มาดูนี่ตัวจริงนี่บูธทีหนึ่งนะครับ ลองมาดูได้
หมดเวลาแล้วครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันบูธนี้ครับบูธต่อไปครับนี่บูธพี่โจนะโจแจ๊บสตูดิโอนะฮะนี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่โจเอาอะไรมามั่งนะ
สีเลอะยังสีเลอะยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับยินดีครับ
<laughs> นี่วันนี้เอาอะไรมามั่งครับผมที่บูธ
โอ้โหบอกเลย วันนี้เรามีสองสูตรนะครับ
พี่บ้อง ครับ
สูตรแจ๊บเมดอีเรเซอร์กระป๋องฝาขาวนะ
อ่า
ทำความสะอาดโมเดลพ่นแล้วเป็นฟองขจัดคราบสิ่งสกปรกออกไปนะครับ
ครับ
ใช่ต้องใช้คู่กับอะไรพี่โจ
แก๊สพรีเมียมเกส
อ่า
เมด
แม่
อันนี้เป็นสูตรใหม่ใช่ไหมพี่โจ
อ่า
ใช่
แนะนำหน่อยครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่า
รู้สึกว่าตอนนั้นที่ผมมีอ่ะที่ไปหาพี่โจอ่ะพี่โจจะให้สูตรเก่ามาใช่ไหมที่มันเป็นสีเหลืองๆ
ครับ ครับ ใช่ สูตรใหม่สูตรเก่าเหมือนกันแต่ต่างกันที่สเปรย์
ใช่ครับ
อ่า
อืม
มันจะมีหัวที่ละเอียดกว่า
ครับผม
เวลาฉีดไปอะมันจะแบบทั่วถึงกว่า
อ่าครับผม
ครับผม
ครับผมหมดยังหมดยัง
ใช้ได้ดีเหมือนเดิม
หมดยัง
ฮะ
ขวดเก่าหมดยัง
ยังเลยพี่
งั้นก็อย่าเพิ่งซื้อ
เห็นป่ะใช้ได้นานมากเห็นไหม
ใช่ใช่
ใช่เลย
อ่า
วันนี้เราเอาสองสูตรมานอกจากนั้นมีอะไรอีกพี่โจ
หนังสือ
อ่า
หนังสือ
หนังสือจับจับทั้งนั้น
มีอะไรบ้างอ่ะพี่โจ
ครับผม
ลองรื้อดูได้เลย
ส่วนใหญ่เป็นหนังสือโทคุซัตสึเก่าๆ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ข้อมูลดีๆทั้งนั้น
ครับผม
นี่กริดแมน
ครับผม
โอ้โห
อืม
ผมเคยดูแต่ฝั่งอเมริกาไม่เคยดูญี่ปุ่นเลย
อ่า
อ่า ได้ครับ
อันนี้ กระป๋องละเท่าไหร่ครับ
อันนี้โปรโมชั่นวันนี้เลยกระป๋องสีขาวหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบ
ใช่ครับกระป๋องนี้สามร้อยสี่สิบบาทซื้อคู่กันสี่ร้อยแปดสิบบาทครับโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะงาน Wonder Fest ครับผม
อ่าถ้าเกิดสนใจนี้สั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่า สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนพี่โจ
Shopee ก็มี
แจ๊บ
จ๊อบแจ๊บสตูดิโอ
แก๊ปจะโต
Shopee หรือ inbox มาในเพจก็ได้ Shopee ก็มีหรือในงานนี้ครับสั่งซื้อได้ช่องทางเลยครับผม
ครับผม
ครับผม
ถ้างั้นผมเอาอันนี้กระป๋องหนึ่งอ่า
ผมเอาหนึ่งกระป๋องนะครับอ่านี่คุณน้องเลย
นี่มันแก้เหลืองแก้เหนียวเบื้องต้นได้นะ
ได้ครับนี่
เออแก้เหลือง
เท่าไหร่นะ
นี่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาทสแกนนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้
ขอถ่ายสลิปเลยนะ
ใช่
ได้ครับ
เราก็มีน้องๆพริตตี้
ถ่ายรูปผมหรือถ่ายรูป
นี่คุณนะต้องไปถ่ายรูปคู่กับน้องเขาใช่วันนี้เนี่ย
อ้าวเหรอ ได้เหรอ
ได้สิครับคุณเป็นลูกค้าผมมาวันนี้ถ่ายคู่กับพริตตี้น่ารักน้องแคทหน่อยอ่า อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับแจ๊บสตูดิโอ เจ ไนน์ นะครับ เจ เก้า นะครับโอเค
อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธ Baby Tree นะครับผมแต่วันเนี้ยเขาอ่ะไม่ได้มาขายที่งานนะเราจะต้องแบบ pre-order อย่างเดียวนะนี่เดี๋ยวมาดูเลยเลย อันนี้ Baby Tree วี หนึ่ง นะ วี หนึ่ง วี สอง นะแล้วก็ วี สาม นะนี่เรียงกันเลยนะเออ ใครชอบตัวไหนก็ มาสั่งที่นี่ได้นะ
ขอบพระคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์
นี่ นี่ Baby Tree
ตัวใหญ่ไหมไลลา
อันนี้ Baby ทรี วี สาม อ่าเดี๋ยวกำลังจะออกนะประมาณเดือนนี้นะ ต้องต้องต้องรอดูบล็อกน่ารักมากสีชมพูบอกเลยกล่องใหญ่ เฮ้ยตอนนี้มันมีเบเบด ขายด้วยนะ นี่ พยัคฆ์ขาว จำได้ปะ ยุคตอนนั้นคุณคุณใช้ตัวอะไร
กอดฟ้า
มังกรฟ้าเหรอ ผมใช้อะไรวะ ผมน่าใช้เต่าเต่าขนองนะสีเขียวอ่ะเออ อันนั้นแบบแนว defense ดีนะถึกถึก เขาละตอนเช้าอ่ะมีแข่งเบเบดตรงนู้นด้วยนะนี่ มีนี่ด้วย รางรางเดี๋ยวนี้รู้ว่ามันมีรางมันเป็นรางรุ่นใหม่นะเว้ยนี่มาดูมาดูนี่มัน เนี่ย เห็นเห็นเห็นขอบขอบนี่ป่ะ เวลาคือปกติอะเมื่อก่อนมันจะไม่มีใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเบเบดตอนเนี้ยไอ้ตรง ไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยปลายปลายตรงเนี้ย เวลามันไปกระทบกับตรงนู้นเนี่ยมันจะทำให้เบเบดอะหมุนได้ต่อ นึกออกปะเออโคตรเจ๋งเลยอะ โห ไปซื้อไปซื้อมาเล่นนะแข่งไหม อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธ Warhammer นะฮะ นี่ตากล้อง วันนั้นให้ผมมากล่องหนึ่งนะผมยังไม่ได้ทำเลย กล่องแบบมันดูอลังการมากนะแม่งแม่งน่าเล่นมากอะ ตากล้องครับตัวไหนน่าเล่นครับตากล้อง
เล่นไม่เป็น
เอ้า เล่นไม่เป็นด้วย
เหี้ยกูเก็บจนกล่องซีดอะมันจะให้กูเล่นมาละ
เออใครใครเล่นเป็นถ้าเกิดใครดูคลิปนี้เล่นเป็นแล้วช่วยมาบอกผมหน่อยนะเออผมผมแบบยังเล่นไม่เป็นนะเอาจริง มันเป็นนี่อันนี้เหมือนบอร์ดเกมด้วยนะ นี่บอร์ดเกม นี่ กล่องเขาสวยเนาะ กล่องสวยมากอะ ดูดิดูตัวดิ โคตรสวยอะ นี่สวยมากครับนี่พอทำสีเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะ แต่เล่นยังไงผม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 เล่นไม่เป็นนะบอกก่อน เออแต่มันน่าเล่นนะเป็นบอร์ดเกมที่น่าเล่นมาก ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธขายพวกซูเปอร์ฮีโร่มาเวลนะฮะ นี่ธานอส ดีดนิ้วเลยเปี้ยง ตากล้องถ้าเกิดตากล้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้หนึ่งตัวตากล้องอยากเป็นอะไรครับ ตัวอะไร เอาดีเอาดี
แบทแมน
อันนี้อันนั้นคุณค่าย ดี ซี นะ อ่าโอเคคุณอยากเป็นแบทแมนนะ
ซูเปอร์ฮีโร่ไง
อ่าคุณอยากเป็นแบทแมนนะอ่าเพราะอะไรเพราะอะไร
รวย
เพราะผมรวยครับเชดโด ธรรมดา The Flash The Flash แต่แบทแมนมันก็เป็นคนปะมันก็แบบไม่อมตะปะ
อมตะไอ้เหี้ยซูเปอร์ฮีโร่สัญญาก็ไม่อมตะ
เฮ้ย เฮ้ยใช่เปล่า เป็นเป็นเทพเจ้าสายฟ้าทรอได้ไหม ทำไมอ่ะ เออนี่พูดถึงไอรอนแมน ได้ดูข่าวล่าสุดไหม ที่ที่ไอรอนแมนเอ่อโทนี่สตาร์คหรือที่เราเรียกกันว่าโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์นะในชีวิตจริงนะ มารับบทบาทเป็นด็อกเตอร์ดูมอ่ะเพื่อนๆมองว่าไงเกี่ยวกับ โทนี่สตาร์ครับบทบาทเป็นด็อกเตอร์ดูมนะพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้มาได้เลยนะ คุยกันคุยกัน อ่ะ ว่าชอบไหมอยากเห็นบทบาท ของด็อกเตอร์ดูมคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม มาเดี๋ยวเราลองมาดูกัน อันนี้อะไรอ่ะ สวยดีนะ งานป๊อป อ่านี่เราก็มาอยู่กันที่บูธ Hot Toy นะฮะ นี่ไอรอนแมนนะ Mark อะไร Mark สามเหรอ Mark สามนะ นี่ตอนนี้กำลังเข้าโรงเลย Deadpool and Wolverine ใครไปดูมาแล้วพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้มาบอกกันได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ นี่อีกตัวหนึ่งนะเป็นเป็นตัวที่ผมชอบนะ Wolverine นะ สวยมาก นี่อันนี้คือเบื้องหลังนะฮะ นี่ต้องทันตัวนี้ อยากเข้ากับก็อดซิลล่ามากเลย เฮ้ยก็อดซิลล่า